สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีมากไปดีใจมากเลยคุณเคยวิสารที่แวะเข้าเนาะ ค่ะอย่างนั้นแหละถ้าจังว่าถ้ากลัวเป็นกลัวเสียมารยาทเราก็คงจะต้อง ปล่อย ไปให้โดนหักคะแนนใช่ไหมคะ ที่ห้องกลุ่มแล้วพี่ก็ไม่รู้หรอกว่า พี่ผิดอะไรพอกบบอกมา อ๋อแล้วก็พอดีน้องชนินเข้ามาบอกด้วยว่าพี่ไปกัน ขอบคุณมาก มีอะไรก็ พูดคุย ซักถาม มันเป็นมิตรภาพที่ มหัศจรรย์มากค่ะ งานตรงนี้ทำให้ผู้คนได้ ขอบคุณค่ะยายจุ๋ม จะพยายามให้ดีขึ้นกว่านี้จะพยายาม หาความอ่านได้นะคะมีอะไรก็ไปพูดคุยปรึกษาพี่เขาได้ค่ะ จับมือกันไปก้าวไปค่ะ เพราะว่าทาน ข้าวกลางวันประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง เพื่อนทุกคน การที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เป็นความดีใจสามารถที่จะรักกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นกำลัง ใจให้กันและกัน เขาเรียกว่าการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เหมือนคนมาดีให้กันเพราะฉะนั้น ตรงนี้เขาทำขึ้นมาก็เพื่อ ให้ คน ได้ อย่าเดินผ่านเพื่อนไปสิคะ สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีมากไปดีใจมากเลยคุณเคยวิสารที่แวะเข้าเพื่อน แล้วก็มาบ่นว่าคะแนนตัวเองหายคะแนนตก เห็นไหมยายจุ๋มเป็นสวย โอ้ยวันนี้ยุ่งทั้งวันเลยกบเอ้ยช่วงบ่ายไม่ได้เข้าไปเป็นกำลังใจให้เลย ลงเมื่อเช้าไม่ได้ลง ถึงจะไม่โดนตัดคะแนนหรือว่าถ้าส่งแล้วก็โดนตัดอยู่ดี ถ้ามีใคร ส่งเข้ามาเราโดนตัดอยู่ดีหรือเปล่าคะหรือกับโลก ดีมากเลยค่ะเขาทำสิ่งที่ดีให้กับ มวลมนุษยชน สวัสดีค่ะ ผ่านเข้ามา แวะมาได้นะคะ ก็มาพูดคุยกันได้ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะ คงต้องขอตัวค่ะปี ก็เจออุปสรรคมาเยอะกว่าเขาจะเก่งกว่าเขาจะขึ้นไปตรงถึงขั้นสุดตรงนั้นได้ คนเรา ถ้าจะทำงาน ให้สำเร็จบางครั้งกำลังใจสำคัญไม่ได้มันมีกฎใหญ่ๆตายตัวของมันอยู่ถ้าเราทำถ้าเรา ศึกษาจริงๆมันก็ไม่ ได้ยาก สินใจอยู่ สวัสดีค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณที่เข้ามา ถูกอยู่เนาะถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะคุณศรีไพร ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังค่ะ ฝากกันด้วยนะคะในห้องน้องจุ๋มฝากด้วยค่ะ ฝากคนที่อยู่ในห้องด้วยนะคะ คอมเมนต์คำพูดซ้ำๆ เกิน5คำไม่ได้ ลบทีหลังได้โอ้ลบทีหลังก็ยังคะแนนก็ยังหายนะคะสวัสดีค่ะคุณนกน้อยเดินดิน สวัสดีก็คือ สติกเกอร์มันก็คือแบบส่วนมากมันจะมีลิขสิทธิ์อะค่ะมันก็เลยต้องโดนตัดคะแนนเขาว่านะคะมันไม่ได้มีหลายอย่างเลย มันง่ายๆพื้นๆ <laughs> น่าใจ ขอบคุณจากใจด้วยความจริง ดีใจมากจริงๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบไป สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณมากคุณนกน้อย เขาไปลบข้างหลังพอเราลงไปเสร็จเราลงไลฟ์เสร็จเราส่งเสร็จเราก็เขาบอกว่าเราก็จำว่าคอมเมนต์ไหนที่ส่งสติกเกอร์ เขา ก็ทำไปค่ะสู้ไป ขอบคุณค่ะน้องกบขอบคุณหัวใจดวงน้อยๆที่ส่งกำลังใจให้พี่สาวคนนี้ ขอบคุณมากมากครับถ้าบอกให้เขาลบตอนไลฟ์ใช่ค่ะมันเป็นการเสียมารยาทก็จริงแต่ถ้าเรา พูดดีๆขอร้อง ถ้าเราสังเกตบางทีคนก็อาจจะรู้ถ้าเราไม่สังเกตบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราผิดอะไรนะเพราะฉะนั้นเราทำไปเราก็สังเกตไปว่า <laughs> ดีใจ ดีใจที่พี่ขึ้นไลฟ์ได้ใช่ไหม แต่ ว่าถ้าเราให้เขาลบใน ตอนที่เราไลฟ์เลยนี่โดนตัดคะแนนไหมคะ โอ้ยขอบคุณค่ะช่วยตอบหน่อยค่ะไม่ได้มันมีกฎใหญ่ๆตายตัวของมันอยู่ถ้าเราทำถ้าเรา ศึกษาจริงๆมันก็ไม่ ได้ยาก เลยขอบคุณที่เข้ามาให้ความรู้ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่คุณน้องน้อยทราบไหมคะ คุณบุภา ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะไปทำงานแล้วค่ะ ขอให้ปังๆขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงๆขอบคุณคุณบุภาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีความคิดมีกำลังใจให้กันมีสิ่งดีๆให้กัน ทำไปค่ะงานของเราตั้งใจทำให้ดีที่สุด จริงๆคือไม่กล้าบอกไม่กล้าพูด ก็คงจะต้องเข้าไปลบหลังบ้านเนี่ยว่านะคะพอลงไลฟ์เสร็จแล้วก็คอมเมนต์ครับเห็นเขาบอกว่าประมาณโอ้เห็นไหมคุณธีรวัฒน์ก็บอกว่าใช่จริงๆจำเอาไว้นะคะทุกคน นี่เรื่องจริงค่ะเห็นแบบไม่คอนการเดินไปคนเดียว โดยที่ไม่มีเพื่อน เพราะฉะนั้น ทุกคนคะ ก็มันก็จะเป็นการเสียน้ำใจเขาอาจจะเสียใจแต่คนที่เข้าใจก็ดีไปคนที่ไม่เข้าใจเขาก็คงจะเสียใจอะค่ะเป็น FC อยู่แล้วเป็น FC ของคุณเขยอีสานอยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> สู้กันไปค่ะไม่ไกลอย่างที่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณธีรวัฒน์ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสร็จเรา save เสร็จเราอะไรเสร็จเราก็คือเหมือนเข้าไปตอบคอมเมนต์อะไรอย่างนี้เจอคอมเมนต์ไหนที่เป็นการ์ตูน เราก็ลบออก ต้อง คอมเมนต์เข้ามาเยอะไล่ตอบโอ้เสร็จแล้วก็มีเวลาเหลือหน่อย ลองไลฟ์สักหน่อยนึง ขอบคุณมากยังมื้อเย็นยังไม่ได้ทานเลย น้องกบเหรอคะ ที่ทานข้าวเย็นมืดค่ะประมาณ 2 ทุ่ม กด ก็มีหลายอย่างค่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากมันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่ว่ามากมายมัน มีความจริงใจต่อกัน ถือว่า เขาเรียกว่าการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เหมือนคนมาดูแล้วน่าจะพูดคุยกันดีๆน่าจะเข้าใจกันอยู่นะคะ คนไทยนิสัยดีค่ะ <laughs> คนไทยกันค่ะไม่มีใครเดินไปคนเดียวได้โดยไม่มีปฏิสัมพันธ์ช่องใหญ่ๆก็ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องตั้งใจทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุด สวัสดีค่ะคุณว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบโอ้โหคนขายของกินรถลาผู้คนเยอะมากตอนเย็น นะครับถ้าบอกให้เขาลบตอนไลฟ์ใช่ค่ะมันเป็นการเสียมารยาทก็จริงแต่ถ้าเรา พูดดีๆขอร้องค่ะอ๋อ ให้ ใช้พิมพ์คำว่า55ใช่ไหมคะใช้พิมพ์เป็นตัวหนังสือ อ๋อ ที่ ทำไปค่ะงานของเราตั้งใจทำให้ดีที่สุด มาร์คชอบนะคะเหมือนการสร้างให้คนทั้งโลกคือมันไปทั้งโลกเหมือนสร้างให้ คนทั้งโลกมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพราะผม น้องกบ จำเอาไว้นะคะ จำเอาไว้เลยเห็นไหมคะเป็นกฎห้ามใช่ไหลเราก็ เข้าไปลบ ข้างหลังได้ อย่าทิ้งไว้นานใช่ไหมคะประมาณนั้น น้องจุ๋มจริงๆคือไม่กล้าบอกไม่กล้าพูด ก็คงจะต้องเข้าไปลบหลังบ้านอย่างว่านะคะพอลงไลฟ์เสร็จแล้วก็คอมเมนต์ครั้ง บางครั้งก็รู้แต่ว่า ทำไปอุ้ยตื่นเต้นดีใจอุ้ยได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์แต่ที่ไหนได้ลืมตัว ว่าเลย นั่นแหละเป็นความรู้ค่ะจำเอาไว้เป็นบทเรียน ใช่ค่ะ ก็ไหนที่เป็นรูปการ์ตูน ขอบคุณหัวใจค่ะขอบคุณหัวใจรัวๆคอมเมนต์ที่เป็นรูปการ์ตูนเราก็คือเข้าไปลบ ออก ทิ้ง อย่า ทุกคนก็รู้ดีนะคะรู้กันอยู่ก็คือประมาณนั้นเลยค่ะ ก็